สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ถนนคาร์ทเนอร์กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะครับ วันนี้นะครับจะพามาเดินช้อปปิ้งในแหล่งที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของยุโรปนะครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมนะครับ และก็ความสวยงามของถนนความคลาสสิกของตัวตึก และมีโบสถ์ข้างในด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ซึ่งใครที่มาเวียนนาหรือว่ามาประเทศออสเตรียนะครับ ก็จะต้องหาโอกาสมา แวะนะครับ มาเดินชมนะครับ หรือว่าช็อปสินค้าแบรนด์เนม
ครับพอเริ่มเดินเข้ามานะครับ จุดเริ่มต้นตรงนี้ก็จะเป็นโอเปร่าเฮาส์นะครับ โดดเด่น ศิลปะ สวยงามนะครับ สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนะครับ หลายคน ก็จะเดินทางมาที่ถนนคาร์ทเนอร์แห่งนี้นะครับ โดยใช้ การขนส่งมวลชนใต้ดินก็คือรถไฟใต้ดินนั่นเองนะครับ จากนี้ไปนะครับก็จะห้ามรถเข้าไปในบริเวณย่านช้อปปิ้งนะครับ รถบัสที่มาส่งนักท่องเที่ยวก็จะ สามารถจอดได้แค่บริเวณนี้เท่านั้นนะครับ
ย่านนี้ก็จะเป็นย่าน ช้อปปิ้งนะครับ ถนนคาร์ทเนอร์ เป็นถนนที่นักท่องเที่ยวจะมา ช้อปปิ้งพวกสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ ถือว่าเป็นถนนที่คึกคักนะครับ ตอนนี้ประมาณ สิบโมงเช้า นักท่องเที่ยวก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้ามาช่วง บ่ายๆเย็นๆ คนก็จะ คึกคักกว่านี้นะครับ บรรดาร้านค้าแบรนด์เนมต่างๆ ก็จะไว้ ให้นักเที่ยวได้ช็อปกันอย่างเต็มที่ นี่ก็เป็น city tour ขนาดเล็กเป็นรถ ปั่น ในถนนคาสเนอร์ ครับนี่ก็คือบรรยากาศของการช้อปปิ้งที่ ถนน คาสเนอร์นะครับ ซึ่งจะมีสินค้า แบรนด์เนมนะครับทั้งสอง ด้านนะครับที่เราเดินไปนะครับไม่ว่าจะเป็น แยกไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะมี สินค้าแบรนด์เนมไว้ รอรับนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวเวียนนาที่มาช้อปปิ้งอย่างนี้ นะครับนี่ก็จะเป็น ร้านแว่นตานะครับ ร้านรองเท้านะครับ ก็จะ ยาวมาตั้งแต่ ที่เราลงรถ ที่อาคารโอเปร่าเฮาส์ โอเปร่าเฮาส์นะครับก็จะ ยาวมาเรื่อยๆ นะครับแล้วก็จะมีแยกนะครับเข้าไป นะครับจะเป็นแยกซ้ายแยกขวาซึ่งจะต่างจาก หลายประเทศที่เราไปมาอย่างที่ปรากอย่างที่สโลวาเกียที่บาติสลาวานั้น ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งเหมือนกันแต่ว่า อาจจะไม่ได้ใหญ่โตเท่านี้นะครับที่นี้จะเป็น แบรนด์เนมส่วนใหญ่ นะครับ แล้วก็แยก ซ้ายขวาที่เข้าไปก็จะเป็นแบบ แยกใหญ่ๆเลยนะครับไม่ใช่แบบเป็นตอกซอกซอยเล็กๆนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแยก จะเป็นแยกใหญ่เข้าไปเลยนะครับแบบนี้ มี ลานน้ำพุ มี นี่ครับก็เดินเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินซ้ายขวาถือเป็นย่านเศรษฐกิจย่านช้อปปิ้งสำคัญนะครับใครที่มา เวียนนาหรือว่ามาออสเตรียนะครับก็จะต้องหาเวลาหาโอกาส นะครับในการมา เดิน เที่ยวชมนะครับ หรือว่าช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนม ที่นี้ นะครับ ตอนนี้ผมก็พาเดินไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ อากาศเย็นสบาย สิบเอ็ด สิบสอง องศา เซลเซียสนะครับก็เดินได้ไม่ไม่ร้อนไม่มีเหงื่อ นี่ครับก็มีร้านดอกไม้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เดินเข้าไปก็จะเป็น โบสถ์นะครับด้าน ด้านหน้านะครับก็จะมีโบสถ์ เล็กๆ หลังจากเดินนะครับเดินมาเรื่อยๆบนถนนคาสเนอร์นะครับก็จะมาเนี่ยครับมาถึงจุดไฮไลท์สำคัญนะครับของถนนแห่งนี้ก็คือโบสถ์นะครับโบสถ์ ศิลปะแบบกอธิก นี่ครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะ เดินมานะครับก็จะมาเนี่ย คึกคักมากครับก็จะเดินมาเรื่อยๆก็จะส่วนใหญ่ก็จะมาหยุดอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อจะถ่ายรูปความสวยงามความอลังการ ของโบสถ์ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินอยู่ดูหลายๆมุม นอกจากจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งนะครับเดินดู อาอาคารต่างๆนั่นนะครับที่สวยงาม ก็จะมาหยุด อยู่ ปลายทางตรงนี้ ก็คือตัวโบสถ์
สเตฟานนะครับ ซึ่งสร้างอุทิศให้กับนักบุญเซนต์สตีเวน ครับความ วิจิตรงดงามนะครับ ยอดสูงเด่นเป็นสง่าครับกลางถนนคาร์ทเนอร์แห่งนี้
ครับนี่ก็คือตัว ตัวโบสถ์นะครับ คือศิลปะแบบกอธิกนะครับ ลวดลายสวยงาม เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดู ด้านใน ว่ามี อะไรบ้างนะครับ
Hello, morning.
นี่ครับ ประตูทางเข้าของ โบสถ์นะครับ ครับนี่ก็คือความสวยงามใน โบสถ์นะครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวคริสตจักรนะครับคริสตศาสนิกชนนะครับ หรือ แม้กระทั่งนักท่องเที่ยว ที่มาเยือนแห่งนี้ก็จะเข้ามาถ่ายรูปด้านใน จุดเทียน
อธิษฐานขอพรแล้วก็รำลึกถึงนักบุญต่างๆนะครับ รวมทั้งนักบุญสตีเฟน
Let's just go. I'll just, or I'll just, you know, I, I you don't have to do it. I'll just.
Just amazing, isn't it?
พอเดินมาออกจากโบสถ์สเตฟานนะครับ ออกมาก็จะเป็นแยกนะครับ มีขายสินค้าแบรนด์เนมเสื้อผ้านาฬิกา
ด้านนี้ก็จะเป็น ภัตตาคารอาหารจีน เซี่ยงไฮ้รีสอร์ท ก็จะมีรูปปั้นนะครับ ปั้นของพระเยซูอยู่ นี่ก็เป็นอีกแยกหนึ่งนะครับที่พาเข้ามาก็จะ เต็มไปด้วยแบรนด์เนมเหมือนเดิมนะครับ แยกนี้ค่อนข้างคึกคักนะครับ มี ร้านกาแฟ อยู่ตรงกลาง ร้านกาแฟร้านเบียร์นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วครับคนก็ยังคึกคัก เริ่มคึกคักมาเรื่อยๆนะครับ ที่นี่ก็การเดินนะครับถึงแม้ว่าจะมีคน เป็นจำนวนมากมีแยกนะครับแยกใหญ่แยกเล็ก แต่ว่าจุดที่นัดพบหรือว่าที่สังเกตได้ง่ายก็คือนี่ครับตัวโบสถ์ ซึ่งไม่น่าจะหลงนะครับใครที่มาเที่ยวก็ไม่น่าจะหลงเพราะว่า โบสถ์นี้จะมองเห็นเด่นเป็นสง่าเพราะฉะนั้น เวลาเดินเที่ยวอะไร จบแล้วก็มาอาจจะมาเจอกันตรงนี้นะครับนัดกันง่ายๆ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านแอลกอฮอล์นะครับมีไวน์มีเหล้าโดยเฉพาะเบียร์นะครับ ออส ต้าคินเจอร์เป็นเบียร์ของออสเตรีย ก็นี่ครับไฮไลท์ที่สำคัญสำคัญนะครับ โบสถ์สเตฟานนะครับ เดินไปเดินมาก็นี่ครับ ตามแยก ต่างๆนะครับก็มาถึงตรงนี้ก็ ใครที่มีแรงพอก็เดินไปเรื่อยๆครับเดินชมเดินช้อปปิ้งหาของที่ชอบของที่ใช่ของฝาก เออเดินเมื่อยแล้วก็หิวก็นี่ครับไส้กรอก ร้านค้าไส้กรอก นะครับร้านขายของที่ระลึกนะครับฮัลโหลเวียนนานะครับขายของ อ่าที่ระลึกของฝาก ท้องถิ่นของ เวียนนาหรือของออสเตรียนะครับนี่ครับมีถ้วยกาแฟมี จานรองนะครับ ใน ภาพวาดที่ เป็นเอกลักษณ์นะครับโรแมนติกนะครับ อ้าวเพชรล่าไปไหนแล้ว